อ่ะอันนี้ก็ช่วงสายนะของวันที่ยี่สิบหกวันพุธที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะ อ่ะก็มีรถเข้ามาเพิ่มอีกสามคันอ่ะคันสีส้มนี้ มาด้าคันแดงนี้แล้วก็มาด้าคันเทานี้นอกจาก อ่าคันสองคันนี้ที่เข้ามาคิวแรกแล้วก็คือเปลี่ยนฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวนี่ก็เปลี่ยนในส่วนของน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้แบบเปิดอ่างล้างอ่างเป็นไส้กรองส่วนไอ้เรนเจอร์สีน้ำเงินคันนู้นก็จะมาแก้ไขในเรื่องของตูดปั๊มน้ำมันรั่วนะจะมาทำการเปลี่ยน O-ring ตูดปั๊มน้ำแกะตูดปั๊มน้ำมาเปลี่ยน O-ring ใหม่นะส่วนมาด้าสีแดงคันนี้ก็จะมา service นะเปลี่ยนในส่วนของตัว น้ำมันเครื่องกับกรองดีเซลนะฮะส่วนเรนเจอร์สีส้มนี้นะก็มาด้วยปัญหาเรื่องรถมัน ดับนะฮะดับกลางอากาศนะ จากการเช็คโค้ดแล้วก็ปรากฏว่าเซ็นเซอร์ ซี เค พี ซี เอ็ม พี เสียนะฮะแต่อันนี้เขาบอกว่าเขาได้ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์มาแล้วจากต่างจังหวัดนะเขากลับไปต่างจังหวัดมาไปเปลี่ยนมาแล้วแต่ก็ยังไม่หายแต่เราเช็คโค้ดก็ยังเจอโค้ดอ่า อ่า ซี เค พี อยู่นะ ซี เค พี นะฮะเดี๋ยวลองตรวจเช็คไล่ดูอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับเรนเจอร์สีส้มคันนี้นะส่วน Mazda Pro คันนี้นะก็มีปัญหาในเรื่องของมีเสียงดังหน้าเครื่องตอนสตาร์ทเครื่องนะดังแก๊ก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 นะจากการตรวจสอบตรวจเช็คก็ปรากฏว่า ตัวลูกปืนมุเลไดมันเสียอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนในส่วนของตัว ลูกปืนมุเลไดแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ลูกปืนมุเลไดตัวใหม่แล้วนะที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับผม อ่า นะฮะส่วนไอตัวลูกรอก กับลูกรอกตั้งลูกรอกตามอะไรต่างๆเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วนะก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ตัวลูกปืนอีกเดียวลูกปืนมันเสียนะฮะก็คือลูกปืนตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือในส่วนของตัวลูกปืนมูเล่ไดนะฮะ ที่ถอดมาจากมาด้าคันนู้นนะครับผมนะฮะ อ่าเจอประจำนะเรื่องลูกปืนมูเล่ไดตัวนี้มันเสียนะฮะมันก็จะมีเสียงดังแก๊ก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 นั่นเองถอดเปลี่ยนซะก่อนนะก่อนที่มันจะพาทำให้ตัวลูกรอก อ่าตัวตั้งตัวตามเสียคอมแอร์เสียตามนะเมื่อเจอได้ยินเสียงว่าตัวนี้เสียนี่ก็ให้รีบเปลี่ยนซะก่อนนะครับผมจะได้ไม่เจอปัญหาจะได้ไม่ลามไปถึงตัวอื่นนะส่วน คันนี้ก็รอ ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกแล้วก็จะเปิดในส่วนของอ่างน้ำมันเกียร์ลงมาล้างทำความสะอาดด้วยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์ด้วยนะครับผมอ่า อ่าคันนี้ก็รอ ถ่ายน้ำออกก่อนนะถึงจะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว อ่า O-ring นะตูดปั๊มน้ำตรงนี้ได้นะฮะต้องถอดตัวตูดปั๊มน้ำมาซึ่งงานพวกนี้เป็นงานใช้เวลาพอสมควร นะครับผมนะก็คร่าวๆนะเช้านี้เช้าวันพุธที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะฮะที่อเจริญยนต์เซอร์วิสบายโอคุงนะฮะก็มีรถค่อนข้างจะ เยอะนะครับผมอ่าส่วนไอ้เรนเจอร์คันนี้ก็รอ รอประกอบนะเพราะว่า สั่งตัวลูกท้องมาลูกท้องมาถึงแล้วนะฮะแต่รอประกอบนะเพราะว่า ติดงาน service ตอนเช้านี้อยู่นะครับผม ที่อเจริญยนต์เซอร์วิสบายโอคุงพัทยานะครับผม